ซึ่งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณได้กล่าวถึงกรณีของดอกเตอร์นิด ผู้ต้องหาในคดีการทุจริตข้อสอบของนิติศาสตร์จุฬาที่ได้เข้าแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้อง ซึ่งได้มีการกล่าวหาพนักงานสอบสวน ซึ่งก็ได้มีการบังคับรับสารภาพ และยังมีการซัดทอดถึงบิ๊กตำรวจ ซึ่งว่าเป็นสิทธิของผู้ต้องหาที่จะสามารถดำเนินการทางกฎหมาย และหากไม่พอใจในการทำงานของตำรวจ ซึ่งยืนยันว่าการจับกุมและการสอบสวนนั้นเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย และมีการให้สิทธิพบกับทนายความ และบุคคลที่ไว้ใจได้ในการเข้าร่วมการสังเกตการณ์ในทุกขั้นตอน ซึ่งทางด้านของดอกเตอร์นิดนั้นก็ได้มีการแจ้งความเอาผิดรองผู้การและสารวัตร ซึ่งเป็นไซเบอร์และได้ขู่โยงถึงบิ๊กตำรวจ อีกทั้งยังมีการแลกประกันตัวทางด้านของการกล่าวถึงพนักงานสอบสวน ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีการออกมาเรียกร้องถึงผู้ต้องหามาสอบปากคำเพิ่มเติม ซึ่งในระหว่างของการสอบสวนนั้นทางด้านของสน.ทุ่งสองห้อง ได้มีการโทรศัพท์ให้พนักงานสอบสวน เพื่อเตรียมข้อมูลในการชี้แจง เนื่องจากผู้เสียหายนั้นได้มอบอำนาจให้กับทนายความ เพื่อแจ้งความดำเนินคดีจากกรณีสอบสวนที่ไม่เป็นธรรม ต่อมาแล้วผู้ต้องหานั้นกับทนายความได้สมัครใจเดินทางไปที่สน.ทุ่งสองห้อง พร้อมทั้งตำรวจเพื่อถอนแจ้งความ ซึ่งเรื่องนี้ก็ไปถึงและมีชายเข้ามาพบ เพื่อที่จะพยายามมาพูดคุยและยื่นโทรศัพท์ให้กับผู้ต้องหาคุยกับบุคคลที่ได้มีชื่อเสียง ซึ่งผู้ต้องหานั้นก็ได้ปฏิเสธ และก็ไม่ขอถอนแจ้งความ ทางด้านของพนักงานสอบสวนแจ้งให้กลับไปสอบสวนต่อ ซึ่งเรื่องนี้ผู้ต้องหานั้นกลับได้ขึ้นรถไปกับชายคนดังกล่าวนี้ และทำให้ทนายความนั้นติดต่อไม่ได้ และก็ยังรออยู่ที่สน.ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็ได้มีการออกหมายเรียกให้ผู้ต้องหานั้นมาให้ปากคำเพิ่มเติม ในวันที่ สอง พฤษภาคม ทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณได้ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งทางด้านของผู้เสียหายและผู้ต้องหา ซึ่งด้วยการแสดงความห่วงใยต่อความปลอดภัยของผู้ต้องหาที่ได้เดินทางไปกับบุคคลอื่น โดยไม่ได้มีทนายความและระบุว่าการไม่มาให้ปากคำตามหมายเรียก อาจจะส่งผลต่อการพิจารณาในการประกันตัว ส่วนบุคคลในสายโทรศัพท์นั้นก็ถือได้ว่าเป็นคนดัง ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ขอเปิดเผยชื่อ